สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาพูดถึงนะครับผมกับสเปคของเจ้า TECNO Pova ห้า Pro ห้าจี นะครับที่ต่างไม่ให้ผมวางจำหน่ายหรือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วผมสำหรับตัวนี้นะครับกับเจ้า TECNO Pova ห้า Pro ห้าจี ครับที่ Thai นะครับก็ไม่รู้ว่าจะนำเข้าไหมก็รอดูอีกทีนะครับในส่วนสเปคครับผมเพียงว่าตัวนี้เล่นเกมคือสบายๆครับแถมรองรับคลื่น ห้าจี ราคานะผมที่คาดการณ์พิมพ์ว่าจะ หกพันเก้าร้อย นะ อาจจะถูกกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้ก็รอดูที่ Thai แลนด์นะครับผมจะเปิดเท่าไหร่นะครับในส่วนสเปคของผมตัวนี้ใช้ตัว MediaTek ครับผม Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ ครับรองรับคลื่น ห้าจี ด้วยนะครับผมบอกเลยว่า พี่ลองใช้ ซี พี ยู ตัวนี้ครับบอกเลยว่าเล่นเกม อาร์ โอ วี ครับปรับได้สูง พับ จี Mobile ปรับได้สูงสบายๆครับแถมเกมนะผมตัว Free Fire Max ปรับได้สูงหายห่วงครับบอกเลยว่าเล่นเกมกับ ซี พี ยู นี้ครับผมจัดการความร้อนดีมากในการใช้งานครับแล้วก็แรมมาผมแรมตัวนี้แรมแปดจิกบวกเพิ่มอีกแปดจิกนะผมรวมเป็นสิบหกจิกผมกับรอมตัวนี้อาจจะมีรุ่น สองห้าหก แล้วก็ หนึ่งสองแปด ครับอารมณ์จะเหมือน Infinix Note สามสิบ ห้าจี ผม ซี พี ยู คล้ายๆกันเลยครับแบตเตอรี่ผมตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์ผมน้อยกว่าตัว Pova ห้า อยู่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ผมรองรับ fast charge อยู่ที่หกสิบแปด วัตต์นะถือว่าโอเคนะผม fast charge ถือว่าเร็วนะหัวชาร์จสายชาร์จแถมมากับกล่องแน่นอนครับผม Infinix ไม่เคยกักของแถมครับที่แถมมากับกล่องบอกเลยว่าสบายๆครับสเปคผมก็มองว่าตัวนี้ผมเป็นหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว แล้วก็หน้าจอนี้เป็นหน้าจอ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ผมบอกเลยว่าหายห่วงครับปรับ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปรับได้สบายครับพี่ชอบมากกับตัว body ด้านหลังครับมันจะมีไฟแสงไฟขาวๆครับคล้ายๆตัว Nothing ครับของยี่ห้ออื่นนะคล้ายๆกันเลยอารมณ์ครับโชว์ body ด้านหลังคือสวยจริงบอกเลยว่าเทคโนทำ body ด้านหลังคือสวยจริงอันนี้พี confirm เลยครับนี่ให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนี่ครับรองรับคลื่น ห้าจี นะครับไฟแฟลชครับมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังถือว่าสุดยอดมากกล้องครับผมด้านหลังถ่ายได้สูงสุดคือ ห้าสิบ ล้านด้านหน้าคือ สิบหก ล้านครับผมถ่ายวิดีโอได้ สองเค สามสิบ เฟรมแต่ถ้าเปิดการสั่นนะผม อี เอส อยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับนี่เห็นครับว่าหน้าจอผม หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถือว่าเหลือๆครับในการใช้งานตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมไฟแฟลชก็ที่พี่บอกนั่นแหละทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับไฟแฟลชมีมาให้เห็นไหมครับว่า body คือสวยงามมากเป็น body คล้ายๆแบบว่าไซไฟครับบริเวณด้านหลังนะครับตัว body ถือว่าสวยงามครับเป็น body ที่มีไฟเห็นไหมครับเป็นไฟสีขาวขีดๆแล้วก็สองสีครับเหมือนกับเจ้า TECNO Pova ห้า ธรรมดาเลยสำหรับตัว ห้า Pro นะครับนี่ ถือว่าสวยครับ บอกเลยว่าสวยจริง รองรับขึ้น เห็นไหมครับ สี่จี ห้าจี บอกเลยว่า Dimensity นะครับผมตัว หกศูนย์แปดศูนย์ จัดการความร้อนคือดีจริงครับ แรม แปด จิก บวกอีก แปด จิก เพิ่ม เอส ดี card ได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ใส่ได้ สอง ซิมเหมือนเดิมทุกประการนะครับ นี่ครับ Fast Charge หกสิบแปด วัตต์นะ สามารถใช้งานนะผมได้อย่างยาวนานแน่นอนครับ ในการ standby ถึง สามสิบเอ็ด ชั่วโมงเลยครับ แล้วก็ใช้งานในเล่นเกมในการเปิดเบราว์เซอร์ผมก็เยอะแยะครับ เก้าถึงสิบสาม ชั่วโมงถือว่าเหลือๆมากในการใช้งานนะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือในการชาร์จนะครับ บอกว่าเราชาร์จ สิบห้า นาทีภายในนะครับผมได้แบตเตอรี่ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือภายใน สี่สิบห้า นาที ถือว่าสุดๆจริงครับ <laughs> ในการใช้งานตัวนี้ บอกเลยว่าหายห่วงครับ นี่ คือ body มันสวยจริงครับ เป็นภาพในการจับมันคล้ายๆตัวเดิมครับ ขอบด้านข้างครับ บริเวณด้านข้างนี่ คล้ายๆตัวเดิมครับ ในการตัว body ของตัวกล้องก็ body เป็นโมเดลตัวเดิมครับ คล้ายๆตัวเดิมเลยครับ มีสีดำแล้วก็มีไฟแฟลชตำแหน่งเดิมๆกับตัว ห้า ธรรมดาครับ แต่มันจะมีไฟตัวนี้ขึ้นมาครับ บอกเลยว่าดีไซน์โคตรสวยครับ ดีไซน์สวยจริงกับแบบตัวนี้นะครับ นี่ เป็นตัวนะครับผมว่ามี Free Fire Special นี่ครับ เหมือนว่าในการ collab กับเกม Free Fire ด้วยนะ บอกเลยว่าในการเล่นเกม Free Fire บอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนครับ ปรับได้สูงสุดนี่โคตรสบายครับ สเปคก็มีอะไรมากครับผม สเปคตัวนี้ที่อธิบายนั่นแหละ ก็สรุปง่ายๆครับ ก็คือเป็นตัวที่ body นะครับผมมันจะมีไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับ แล้วก็รองรับคลื่น ห้าจี นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ใช้เป็นตัว Dimensity นะครับผม หกศูนย์แปดศูนย์ รองรับคลื่น ห้าจี ในการเล่นเกม อาร์ โอ วี พับจี Minecraft Impact บอกเลยว่าพีทดสอบกับตัว Infinix ตัว Note สามสิบ ห้าจี บอกเลยว่าสเปคแทบไม่แทบไม่ต่างกันครับ ในการเล่นเกมบอกเลยว่าหายห่วงครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับผม แล้วก็ fast charge หกสิบแปด วัตต์นะครับผม และเหมือนกันครับ แปด จิกบวกอีก แปด จิกรวมเป็น สิบหก จิกผม ไฟแฟลชทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเหมือนกันทุกประการนะครับ บอกเลยว่าสเปคก็ใกล้เคียงกันกับตัว Note สามสิบ ห้าจี ครับ แต่ body ครับผมด้านหลังคือกินขาดกว่าตัว Note สามสิบ ห้าจี แน่นอนครับ นี่ หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ไอ พี เอส นะผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ปรับ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันทุกประการ แล้วก็ปรับเป็น auto ได้ครับผม ในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ผมใช้ Android เวอร์ชัน สิบสาม ผม High ตัวนี้ใช้ HiOS นะผม ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สิบสาม เหมือนบอกเลยว่าหายห่วงครับในการใช้งาน สวัสดี PrePlay ขอจบการแนะนำสเปคเพียงเท่านี้ผม สวัสดีขอบคุณครับ